มันส้นกันเด้
เอาอ่อยออก
เอามันกอดอ้อย
เออนั่นแหละมันกินแล้วลูก
เอาออกติล่ะ
เอาออกอ่อยนะ
โอ้
ใส่มันเล่นแนวใดเดี๋ยวนี้
มันกอด
มันเล่นจั่งใด
มันเล่นจั่งใด
มันเล็กอ่อย
คือปีกมันคือหักเลย
ไสมันเล่นจั่งใด
ไส
หึ
มันส้นกันแล้วบ่
นี่เด็กอาหารมัน
อืม ใส่อาหารมันมีหยังแหน่นี่
อาหาร มันนั่น
อ้อยบ่ มันกินอ้อยกับอิหยัง มันใส่ใส่ตัวใดตัวผู้หญิง ตัวใดตัวผู้หญิง
นี่พี่เถมันปีกขาด
โอ้ นี่บ่ตัวผู้หญิง เบิ่งจั่งใดคือจั่งรู้ว่าเป็นตัวผู้หญิง
จะมาขึ้นที่เอ็นเห็นมันไตตัวนี้ลูกมัน
อืม บ่แม่นมันตายแล้วบ่นี่ ฮะ
อืม
อ๋อ เห็นบ่มันคือบ่ติง นี่แหม บ่แม่นมันตายแล้วบ่ลูก
ท่านไม่ตาย
แน่ใจ <laughs> มันคือนิ่งแท้
เป่าขนมัน
โอ้ ไสไสมันต่างกันหม้องใด อั่น ตัวผู้หญิงกับตัวผู้ชาย มันต่างกันหม้องใด มันบ่คือกันหม้องใด ฮะ
ตัวนี้ผู้หญิงตัวนี้ผู้ชาย
เออ
ตัวนี้ตัวผู้
เออ ตัวผู้ ตัวผู้มันมีอันนี้บ่ แล้วแล้วตัวตัวตัวผู้หญิงมันคือบ่มีอันนี้
มองไม่เขา
เออ มันบ่มีเขา มันคือบ่มีเขาคือกัน ไสมันกินอันใดนี่บ่ มันกินอันนี้บ่
ใบจ้างมันไง
มันกินจั่งใด มีหมู่ มีหมู่เป็นแมงคาม <laughs> โอ๊ย
ใส่อ้อยคือบ่เอาอ้อยมากิน
ชวนชวนแม่เมือมื้อวานว่าหยังเกาะ ย้านแมงคามบ่มีหมู่ ไปแม่ ไปแม่ลงเมือนา <laughs> ลงเมือทุ่ง
ย้านแมงคามเหงา
ย้านแมงคามเหงา โอ๊ย จั่งใดเนี่ย เบิ่ง เบิ่งมันดีดีเด้อ บ่ย้านมันบินหนีบ่ เอามาจั่งซี้
เดี๋ยวมันจะมีปีกอีกจังไรมันปีกมันก็ยาวขึ้นยาวขึ้นตัวนี้
อืม
นี่
แม่นบ่ล่ะลูกเอ้ย มันตายแล้วเดะนี่เหนือ นี่เห็นบ่ลูกมันบ่ติงเลย เล่นมันหลายให้มันนอนให้มันพักผ่อนเห็นบ่มันจั่งสิได้เซา ผู้ใดเฮ็ดปีกหัก เหนือบ่เฮ็ดปีกหัก
บริเฮ็ดครับ
เอ้า แล้วมันหักได้จั่งใด
ไก่ไก่มันทำทาตอด
ติ
ทำทาตอดทำทาตัวตัวตัวนี้มันมันทำทาหนีทำทาหนีเหรอ
อืม
ไก่ก็ก็ก็ตอดเลยตัวตัวนี้มันกำลังทำทาหนีไก่
อืม มันสิช่อยนี่บ่
โอ้มัน
มันสิช่อยบ่
โอ้ไก่สิตอด
ตัวผู้ชายมันกำลังสิช่อยตัวผู้หญิงบ่
ไก่มันสิตอด
มืออื่นมืออื่นมันถึงอันมันกัดไก่
เออ โอ้ มันทำท่า มันทำท่าจั่งใดจั่งซี้บ่ ฮะ มันทำท่าจั่งใดบั่งหั้นตัวผู้
ตัวผู้หญิงมันคือมานอนนำตัวผู้ชายแล้วนะ
นี่ สวัสดี โอ้ย อย่าเล่นมันหลาย มันง่อมเบิดแล้วนี่
ให้ให้มันงับปาก
เห็นบ่ เออ มันบ่งับติล่ะลูก ใส่เอาป้อนมันเบิ่ง
แต่มันกอดบ่อยกิน
แกะออกแหน่ แกะออกแหน่ลูก แกะออกให้มันมีน้ำ แหน่
แต่มันกินบักเอิญมันกินอยู่บ่
บักอือมันกินบ่บักอือ
มันกินกล้วยบ่
นี่แหมบักอือมันกินบ่ มันกินบักอืออยู่บ่ เอาลองป้อนมันเบิ่ง เทื่อมันแซ่บกว่าอ้อย โอ้ย มันบ่ถูกปากมันตัวนั้น
เขา
ปากมันอยู่ข้างล่างมันเข้ามันตัวนั้น เอาใหม่เอาใหม่ ป้อนใหม่ป้อนข้างล่าง เออ มันกินบ่ล่ะลูก เออ มันเอามือ มันเอามืออันนี้อยู่แม่นบ่
ใช่
นั่นเด้มันเอามือหนีบอยู่ เอา เอาวางใหม่วางใหม่ วางใหม่เร็วๆ เออ ให้มันเอามือหนีบ ให้มันเอามือหนีบ มือสองมือสองมือเห็นบ่น่ะ เห็นบ่ โอ้ย บ่ได้กินดีดอก เหงา แมงคามเหงาแล้ว เอาวางไว้ เอาวางไว้ กำลังกิน
ซูนหลังมันเบิ่ง
ตัวตัวนี้บ่ตาย
เออ
ตัวตัวนี้ตายก็เลี้ยงตัวนี้ตัวตัวตัวนี้เอาไปฝังไว้
บ่ มันตายแล้วหนูสิไปเฮ็ดจั่งใดบัด เอาไปฝัง
เอาไปฝังเอาตัวนี้ไปฝังเลี้ยงตัวนี้บัด
เออ
มันก็บ่ตายตัวนี้
เออ ไปเฮ็ดบุญให้มันเด้อได้ยินบ่
ขายไป
ไปเฮ็ดบุญให้มันเด้อ มันตายแล้ว
บ่พาไปหาหมอ
ไสมื้อวานเหนือว่าสิพาตัวผู้หญิงไปหาหมอบ่แม่นบ่
เอามันไปเกิดใหม่
บ่พาไปหาหมอแล้ว เปลี่ยน
ถ้ามันหาหมอมันก็บ่เศร้าแล้วมันก็บ่เศร้ามันก็ตายคือเก่าเอาไปเกิดใหม่
เออ แม่นบ่อ๋อ เอาไปเกิดใหม่
มันจะ
ไปฝังแม่นบ่
อืมเอาเอาไปเอาเอากะก็ปล่อยงูเอาลงในน้ำลงลงในน้ำก็โยนมันลงไป
เออ
งูก็ลอยน้ำมันก็เกิดมาใหม่
อ๋อ จั่งซั้นบ่
มันก็ไม่ปีก
อ๋อ เออ
เนี่ยมันกินแล้วกินแล้วกินแล้ว
เออเออ ต้องเอาไปโยนลงน้ำ
สงสัยมันแซ่บท้อง
กับงูจั่งซี้บ่ แล้วมันก็ไปเกิดใหม่บ่
เอามันไปซอยกันเหนือน่ะ
อ๋อ อันนี้เห็นบ่มันไปช่วยกันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันไปซอยกัน อืม
เอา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 
ไม่กิน
มันบ่กิน
เออ
เฮ็ดเด้
ไส
ห้อยแขว
อ๋อ แม่นบ่ มันกัดอยู่แม่นบ่ เออ
ห้อยแขวมัน
มันสิมีความสุขเนาะเออแมงคามเหนือมันมันเสียแล้วเหนือเฮ็ดจั่งใดมันจั่งได้คืนฮะ
จับมันใส่คุ
บ่มันเสียไปแล้วเหนือหาบ่เห็นผู้ใดไปหามาให้ผู้ใดไปหามาให้
จำ
อ่าอ่าอันอันม้ามันก็ขวดขวดขวดออกมานี่มันมันขวดมันมันมันขวดไปขวดมาไม่ไม่ข้ามก็ตกเปะลงมาเลยมันมันมันก็ขวดมันก็หาเห็นมันก็
อ๋อ มันไปขวดอยู่ไสหมาคือรู้
ไปขวด ตัวตายขี้ดิน
อ๋อ
ขวดขวดแล้วไม่ไม่ข้ามก็กระตกลงมาตั้งแต่ก็ตั้งแต่โกคุ้มสามันก็ตก
อ๋ออัน
แล้วมันก็มันมัน
แมงคามมันอยู่เทิงไม้แม่นบ่เทิงต้นไม้แม่นบ่
มันมันมัน เอออันนี้มันตกลง
เออ <laughs>
ตกลงแล้วมันค้างแต่ขวดขวดขวดมันค้างแต่สิ่งที่นอนในหลุมมันก็ตกตกลงมาแบบนี้มันก็ขวด
เออใจเย็นลูกใจเย็นอย่าฟ้าวเว้า <laughs> ติดอ่างว่าซั่น
หมามันเห่าอยู่บ่
อืม
บอกมันติล่ะว่าอันอย่าดื้อเด้อบอกแมงคามเด้ออย่าดื้อเด้อ
บอกมันจั่งใดมันจั่งสิบ่หนีอีก
ใส่คำว่าอ้ายอ้าย <laughs>
ฮะ
ไว้ในคุมันจะสบดี
บ่บัดเหนือบอกมันจั่งใดเอาไว้ในคุรู้อยู่แต่ว่าบอกมันจั่งใดมันจั่งสิบ่หนีบัด
อย่าหนี
<laughs> มันฟังบ่ล่ะฮะ
เอาเดี๋ยวอ้ายสิหาอ้อยมาให้กินคือว่าอยู่
บอกว่าจั่งใดบอกส่ำนั้นนั้นบอกบอกส่ำนั้นมันมันสิอยู่อย่าหนีว่าซั้นคำเดียวหนึ่ง
อย่าหนี
แล้วบอกจั่งใดอีกบัดนี้มันจั่งเชื่อ
กะเอาอ่อยมาให้กินมันจะ
เออ
เอาอ่อยมาให้กินมันก็บ่หนีมันสิทายกินอ้อยอีก
เออเออแม่นบ่
เออมันสิทายกินอ้อยอีก
ไม่กัด
โอ้ยจั่งแม่นนายลิงน้อย
กับหมามันกัดนะก็เลยเก็บขึ้นมานะ
อืม
หมามันเห่ามันข่วนขึ้นมาจั่งซี้